รถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL SO7 DEEPAL SO7 ครับกับ EP ที่ 7 ครับการตั้งค่าไปกันเลยครับ ในหัวข้อการตั้งค่านะครับ หัวข้อที่ 7 การขับขี่อัจฉริยะ มีอะไรกันบ้างครับมาดูกัน ในระบบ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผันนะครับก็คือ IACC Adaptive Cruise Control แปรผันตามรถคันหน้า Stop and Go นะครับวิธีการใช้งานก็คือดันก้านลงในขณะขับขี่นะครับ2ครั้งนะครับก็จะล็อกความเร็วแล้วก็ฝั่งพวงมาลัยซ้ายนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเร็วลดความเร็วนะครับแล้วก็รักษาระยะห่างได้4ระดับ Stop and Go แปรผันตามรถคันหน้าภายใน10วินาทีนะครับ เริ่มต้นล็อกความเร็วได้ตั้งแต่20กิโลเมตรถึง150กิโลเมตรครับผม เมื่อจะปลดการทำงานก็คือดันก้านเกียร์ขึ้น R นะครับหรือว่าเป็นการแตะเบรกก็จะเป็นการยกเลิกการใช้งานครับ ถ้าไม่อยากใช้งานจากเปิดปิดก็ ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ รูปภาพก็จะเป็นอย่างนี้ครับ การแจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนด การแจ้งเตือนความเร็วเกินกำหนดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ระบบของตัวรถนะครับก็จะ มีกล้องตรวจจับป้ายความเร็วเกินกำหนดนะครับแล้วก็จะจดจำนะครับ แล้วก็จะแจ้งเรานะครับสามารถเลือกชดเชยความเร็วได้นะครับ ว่าจะให้บวกลบเตือนที่เท่าไหร่นะครับ ระบบช่วยเหลือเกี่ยวกับเลนรถนะครับก็คือ Blind Spot Warning นะครับเตือนรถมาจากทางด้านหลังด้านข้างนะครับตัวนี้จะเปิดก็ได้นะครับให้เตือนปกติ เตือนช้าเตือนปกติแล้วก็เตือนเร็วนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับ และยังมีระบบควบคุมให้อยู่ในเลนฉุกเฉินนะครับก็คือเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านข้างนะครับ ระบบก็จะดึงรถกลับเข้ามาให้อยู่ภายในเลนนะครับเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหลังด้านข้าง ระบบ เตือนด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับ Blind Spot Warning ทำงานที่ความเร็วตั้งแต่15กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ส่วนระบบช่วยเหลือออกนอกเลนนะครับ ตัวนี้ Lane Departure Warning นะครับ ตัวนี้ทำงานที่ความเร็วตั้งแต่60กิโลเมตรขึ้นไปนะครับก็สามารถ ปิดได้แจ้งเตือนได้นะครับจะให้แจ้งเตือนแบบ เสียงแบบสั่นหรือว่าทั้งเสียงทั้งสั่นที่พวงมาลัยเลยก็ได้นะครับ พร้อม จะเลือกแบบแจ้งเตือนด้วยควบคุมด้วยก็ได้นะครับให้มีการดึงกลับเข้าเลนด้วยก็สามารถตั้งได้ครับ ระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยนะครับ เตือน การชนด้านหน้านะครับ ก็สามารถเลือกตั้งได้จะเอาความแบบช้าแบบปกติแบบเร็วก็สามารถตั้งได้นะครับพร้อมกับระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับเมื่อเตือนแล้วนะครับยังเสี่ยงต่อการชนนะครับระบบเบรกฉุกเฉินก็จะมา ช่วยนะครับ ทำงานที่ความเร็วตั้งแต่ 4 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ การเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ก็คือเมื่อมีรถ ด้านหลังเนี่ย มาขับมาจี้ตูดจี้ท้ายรถเรานะครับ ก็จะมีเสียงเตือนในรถด้วย แล้วก็จะเปิดไฟฉุกเฉินด้วยนะครับ เพื่อเตือนรถด้านหลังนะครับ ต่อไประบบช่วยเหลือเมื่อถอยรถนะครับ ก็คือ RCTA และมันจะมีระบบช่วยเบรกเข้ามาช่วยด้วยก็เป็น RCTB นะครับ ก็คือลักษณะเหมือนเรา จะถอยออกจากซองนะครับ จะมีเรดาร์ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ยิงออกไปด้านข้าง เมื่อมีรถวิ่งมาจากด้านข้างนะครับ ก็จะช่วยเตือนและก็ช่วยเบรกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะดี ระบบแจ้งเตือนเมื่อ เปิดประตูนะครับ ตัวนี้ทำงานที่ จะแจ้งเตือนนะครับ เป็น แบบเดียวกับตัว blind spot นะครับ ก็คือ แจ้งเตือนอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ตรงนี้ นะ แล้วก็หน้าจอที่รถด้วยนะครับ พร้อมกับเสียงเตือนด้วยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ก็จบ หน้านี้นะครับ การขับขี่อัจฉริยะ สนใจรถยนต์ไฟฟ้า DEEPAL ติดต่อสวิตมี่ DEEPAL S1 ขอนแก่น 0944157358 ขอบคุณครับ